สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับชาวไร่นา Channel ครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาชมรถแทรกเตอร์ครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ LOVOL EURO TB นะครับ มาตรฐานจากเยอรมนีครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที บี ก็จะเป็นรุ่น หกสิบ แรงม้านะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ตู้แอร์ครับ ที ดี ก็จะเป็นตัว ร้อยแรงม้านะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้รุ่น ที บี นะครับ หกสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Direct Injection นะครับ ขนาด สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซีซี หกสิบ แรงม้าครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับ ยางหน้านี้ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวยางหน้า ส่วนยางหลังก็ สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นยางจัมโบ้ครับ นี่ก็เป็นท่อไอเสียครับ อยู่ด้านขวานะครับ นี่ก็จะเป็นไฟหน้าครับ เพลาหน้าก็ใหญ่นะครับ ใช้กระบอกไฮดรอลิกในการบังคับเลี้ยวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรองครับ กรองนี้จะมีกรองบนนะครับ กรองอากาศกรองบนแล้วก็กรองล่างนะครับ ส่วนนี้ก็คือถังน้ำมันนะครับ รถ LOVOL Euro Track รุ่นนี้นะครับจะใช้ถังน้ำมันแบบไฟเบอร์นะครับ คือถังน้ำมันไฟเบอร์แบบนี้คือจะไม่ก่อให้เกิดสนิมนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีสปอตไลท์นะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอย่างละดวงนะครับ ล้อหลังนี่ก็จะมีน้ำหนักถ่วงมาด้วยนะครับ ถ่วงล้อมาด้วย ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ synchronize นะครับ เดินหน้าถอยหลังก็เหมือนเกียร์ single shuttle ของคูโบต้านะครับ ส่วนพวงมาลัยก็สามารถปรับองศาได้นะครับ ตัวปรับองศาพวงมาลัยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะลมนะครับ สามารถปรับสูงปรับต่ำแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เหมือนรถรถยนต์ทั่วไปนะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือ อันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ส่วนเกียร์จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ Low High Medium นะครับ ก็เป็นเบรกนะครับ ก็คันเร่ง อันนี้ก็เป็น สวิตช์สตาร์ท ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวดึงดับเครื่องยนต์นะครับ ผมนี้เป็นดึงดับเครื่องยนต์ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็อันนี้ก็หางยกนะครับ ตัวนี้เขาทำ ที่ต่อ สายไฮดรอลิกมาด้านหลังนะครับ สองปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฮดรอลิก ก็เอาไว้ใช้ต่อ พวกอาจจะมีหาง dump นะครับ ต่อหาง dump ต่อ ต่อหางพวกเครื่องจักรการเกษตร ทั่วๆไปครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ สองดวงครับ แล้วก็จะมีสปอตไลท์ สปอตไลท์อยู่สองดวงเหมือนกันครับ ผมมีดดันดินอยู่ที่ราวๆห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นำเข้าจากต่างประเทศ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ กับผมเองก็ขอจบการนำเสนอ การรีวิว รถ LOVOL Euro นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับ ชาวไร่นา Channel นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ